ทุกคนในวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มาสอนภาษาจีนแต่อย่างใด แต่ว่ามาปล่อยบอมให้กับทุกคนนะคะว่าทุกคนควรจะไปตำกันหรือเปล่านะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเราเชื่อช็อป 11.11 มาใช่ไหม รู้สึกว่าเราอยากจะมาแชร์กันเนาะ เพราะว่าเราเห็น review ที่ไทยเนี่ยมันดีมาก อยากจะรู้ว่ามันดีจริงไหมนะคะ วันนี้เราเชื่อก็จะมาแกะกล่องให้ดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ กล่องแรกนะคะก็คือ bobbibrown นั่นเองเนาะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็คือ Laneige นะคะ เรามาแกะ bobbibrown กันก่อนนะคะ เราจะมาลองให้ทุกคนดูนะคะว่ามันดีจริงหรือเปล่า คือแบบ Bobbi Brown อ่ะก็ดังแหละ ดังมากๆในไทยนะคะ แต่ว่าถ้าที่ในจีนก็จะแบบไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้บูมมาก เราชื่อช็อปอันนี้มาค่ะ ก็คือ เป็น base ของเขานะคะ ก็คือเป็นวิตามิน Enrich Face Beige จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้อยากได้ตัวนี้ทุกคน จริงๆแล้วอยากได้ลิปบาล์มก็คือตัวนี้ลิปบาล์ม lip tint นั่นเองค่ะ
จริงๆ ก่อนหน้านี้เราใช้ Dior นะคะ แล้วก็แบบมันหมดไปแล้ว คือตอนนี้ก็คือควักอยู่นะคะ แล้วก็แบบกำลังแบบเล็งหาสิ่งใหม่ นั่นก็คือแบบว่าเหมือนคนเขาบอกว่า Bobbi Brown คือดีมากนะ
ทุกคนก็จะให้ดูเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้แถมอีกหนึ่งอันนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะอยากได้แท่งนี้ แต่ว่าแท่งเนี้ยมันเป็นแท่งแถมทุกคน เราก็เลยจะต้องแบบหาสิ่งที่จะต้องซื้อก็เลยซื้อมาเป็นอันนี้นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจของ 11.11 ของเขาอ่ะก็คือแถม2แท่งนะ
ซึ่งเราคิดว่ามันดีงามมากดีงามแบบกว่าทุกๆโปรที่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ก็มันสุ่มอะแล้วมันก็ได้แท่งเดียวนะทุกคน
อันนี้คือเขาก็บอกสีชัดเจนนะคะ
คืออย่างของ Bobbi Brown อะส่วนใหญ่เขาจะไม่บอกสีว่าเขาจะให้สีอะไรเราก็คือจะสุ่ม ซึ่งเราก็แบบแล้วถ้ามันเป็นสีที่เราไม่ชอบล่ะ ถ้ามันเป็นสีที่เราใช้ไม่ได้ มันก็เหมือนกับมันไม่ได้ใช้แน่ๆอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าในช่วงโปร 11.11 ของเขาอะค่ะ ก็คือเที่ยงคืนถึงตี 2อะเขาจะแถมสีนี้เท่านั้น แล้วก็เป็นสีที่เราจะคิดว่าได้ เราก็เลยจัดมานะคะ
เรามาดูอันแรกกันเลยนะคะ ก็คือเป็น Face Base นะ คือคนเขาบอกว่าดีมากๆนะคะทุกคน แต่ว่า เราชื่อตอนแรกก็คิดว่าเราจะใช้เพื่ออะไร คือแบบเขาบอกว่ามันทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ ปกติเป็นคนหน้าแห้งแหละ เราชื่อก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงดีมั้ง ก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เขาขายดีมากๆ กลิ่นเขาก็จะเป็นแบบเลมอนเลมอนนะทุกคน จริงๆมันเหมือนแบบ กลิ่นคล้ายๆอีกแบรนด์นึงอะแต่ว่าจินตนาการไม่ออกว่าแบรนด์ไหนอะเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติ ซึ่งพอลองใช้ดูแล้วทุกคนคือมันดีงามมาก เป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบซื้อโปรอ่ะ คือตอน 11.11 อ่ะมันจะมีโปร ก็คือซื้อ1ได้3 ซื้อกระปุกใหญ่ได้กระปุกเล็ก3อันใช่ไหม แต่ว่าตอนนั้นเราจะได้คำนวณและคิดอยู่ในหัวแล้วว่า1ปีเราจะใช้1กระปุกนี้หมดจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโปรนี้มันไม่ใช่สำหรับเรา เราจะต้องช็อปอย่างฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ซื้อในโปรนั้นค่ะ ซึ่งตอนหลังอะเขาก็เลยมีโปรมาที่แถมลิปสติกนะคะ ซึ่งมันแบบ ใช่แหละมันเหมาะสำหรับเรานะคะ ก็เราจะมาทาให้ดูนะ แบบนี้ทุกคน คือมันลื่นมากอะ คือถ้าเกิดว่าใครที่มองหาเบสอยู่นะ เราเชื่อคิดว่าอันนี้ไปตำได้นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าทำให้หน้าดูไม่แห้งจนเกินไป คือเราจะเป็นคนหน้าแห้งมากๆ ถ้าทุกคนเห็นตอนนี้สภาพตอนนี้คือหน้าแย่มาก ก็คือทั้งป่วยแล้วก็แบบนอนดึกนะคะ ก็จะเห็นสภาพหน้าเป็นแบบนี้ แล้วคือพอเขาทาลงไปอ่ะ เหมือนแบบอยู่ในร้านอะไรสักอย่าง feel สดชื่นสดชื่นอ่ะทุกคน คือมันก็โอเคนะคะ แล้วก็ใช้ไม่เยอะอ่ะ ปาดนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วทุกคน ก็คิดว่า เงินที่ฉันเสียไปเนี่ย น่าจะอยู่ได้ขั้นต่ำคือ 4 เดือน เราคิดเองว่ามันน่าจะอยู่ได้ขั้นต่ำ4 เดือนนะคะ จุดไหนที่เรารู้สึกว่าแห้งอ่ะ มันก็คือช่วยเราซื้อได้นะคะ ก็คือแบบมันจะทำให้เครื่องสำอางติดทนมีคนบอกนะคะ แต่ว่าส่วนตัวที่เราใช้ก็คือ อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเราจะเป็นคนหน้าแห้งมาก แต่พอเราใช้ทาเบสลงไปแล้วใช่ไหมคะ เหมือนทำให้หน้าเราชุ่มชื้นขึ้นอ่ะ มีใครเป็นเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้แล้วรู้สึกเหมือนกันก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ อันนี้ผ่านทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่เล็งอยู่นะคะ เราก็แนะนำว่าซื้อได้นะ อันนี้เป็นอันที่2นะคะ ที่เราซื้อได้มาเป็นสีนี้ ซึ่งบอกเลยทุกคนมันไม่มีสีหรอก เอาจริงๆแล้ว ก็คือเราจะต้องทามันแล้วก็ไปผสมกับสีอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาให้ดู มีสีขึ้นไหมคะ ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบธรรมชาติอะไรเงี้ย คือบางทีเราซื้อก็ไม่ได้อยากจะได้สีที่มันชัดเจนอะไรเงี้ย บางทีอยากได้ดูธรรมชาติ ฉันแบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ย เหมือนทาลิปมันธรรมดา
ความแตกต่างเราจะคิดว่าอันเนี้ยค่อนข้างอยู่ได้นานกว่า Dior แต่ส่วนตัวถ้าพูดถึงเรื่องสีชอบ Dior มากกว่า ถ้าแบบความแบบหนึบๆอยู่ในปากอะคือ Dior มันจะดูหนึบมาก แต่ว่ามันอยู่ไม่นานทุกคน แต่ว่า Bobbi Brown เราจะคิดว่ามันหนึบแบบสบายๆ คือไม่ได้แบบรู้สึกอะไรมาก
ถ้าชอบสีสวยเราจะคิดว่า Dior แต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าจะซื้ออันนี้เพื่อให้ปากชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยระหว่างวันเนาะ อันนี้โดนได้นะคะ แล้วก็ไปทาสีอื่นทับ ซึ่งเราจะคิดว่าผู้หญิงทุกคนมีลิปสติกเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องการที่จะต้องมีสีหรือไม่มีสีนะคะ ก็คือสำหรับเราคือถ้าคุณภาพมันได้ก็โอเค ส่วนแท่งเล็กอันนี้นะคะ สี ruby สี ruby ก็คือเป็นสีที่ฮิตมากเหมือนกันนะ คือมีหลายๆคนบอกว่ามันสวยอะแต่ว่าสำหรับเราเชื่อก็คือสีเขาจะเข้มไปหรือเปล่า เราชื่อไม่แน่ใจ คือเราชื่อไม่ค่อยใช้สีแดงๆค่ะ เราชื่อก็เลยไลน์ไปหาพี่สาวนะคะว่าเย่าปุเย่าเอาไหม พี่สาวก็ตอบมาอย่างทันทีว่าเย่า ก็เลยแท่งนี้ก็จะเก็บไว้ให้พี่สาวนะคะ 2ตัวนี้เราชื่อคิดว่าผ่าน ถ้าเกิดว่าใครเจอโปรนะคะ เหมือนสมมติซื้อ1แถม1อย่างเงี้ย จัดเลยทุกคนเราคิดว่ามันคุ้มค่า แต่ว่า Dior ก็ดีนะทุกคน Dior ก็ยังแบบ Dior ก็ต้องโดนอะคือว่าง่ายๆมี 2 อันเลยทุกคน แต่ถ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็คิดว่าอาจจะเลือกเป็น Dior นะคะ ถัดมาเป็นตัวนี้ค่ะก็คือ Laneige นะคะ ซึ่งบอกเลยทุกคนมันมีเยอะมากๆ นางทำโปรเหมือนแบบโละขายทั้งร้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือใช่แล้วล่ะ คุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าถ้าเป็นยี่ห้อที่มันไม่ค่อยลด เราจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้ายี่ห้อที่มันแบบลดแลกแจกแถมแบบนี้ต้องโดน ตอนนี้ต้องโดน ก็เลยช็อป Laneige มานะคะ
แต่ว่าตอนที่ช็อปอะคือใน Lazada ก็ไม่ทันเหมือนกันก็คือสีของเราเชื่อคือมันหมดก็เลยต้องไปช็อปใน Shopee แทนนะคะ ของแถมเหมือนจะน้อยกว่าใน Lazada แหละทุกคน แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าคุ้มมากๆ
ก็คือเราซื้อแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวนะคะ ก็คือ cushion นะ เดี๋ยวเราจะแกะ cushion ให้ดูก่อน ก็คือได้ cushion 1ตลับนะคะ แล้วก็ได้ refill 1อัน ได้มาในราคา 1,050 บาท
แต่ทุกคนของแถมอะคือความอลังการคืออยู่ที่ของแถม แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบเป็นซองๆนะ แต่ว่าเขาแถมมาแบบนี้เราก็แบบหวั่นไหวนะคะ
ก็คือได้ cleanser มา1อันนะคะ อันนี้หลอดใหญ่นะ อันนี้ก็คือ lip sleeping mask 1อัน sleeping mask 1อัน makeup serum 1อัน ถามว่าฉันจะได้ใช้ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคุ้มดีนะ Eye sleeping mask อีก1อัน อันนี้ก็เป็น sleeping mask อีก1อัน แล้วก็อันนี้เป็น cleanser แล้วก็หลอดสุดท้ายอันนี้ก็คือเป็น water bank hydro X cream X อะไรก็ไม่รู้นะ อีก1อัน ก็คุ้มแล้วนะ แล้วก็ได้อันนี้เป็น remover นะคะ ก็คือ lip and eye remover อีก1อัน แล้วก็ได้ซองๆแบบนี้ทุกคน จะนับให้ดูนะ
1ซอง 2ซอง 3ซอง 4ซอง 5ซอง 6ซอง 7ซอง 8ซอง 9ซอง 10 11 12 13 ได้อีก13อะทุกคน บวกกับอันใหญ่ 14 15 16 17 22 ชิ้นอะประมาณเนี้ย คือได้ประมาณ 20 กว่าชิ้น แต่ซื้อจริงๆอะก็คืออันนี้อันเดียวทุกคน
คือที่ตัดสินใจซื้อเพราะอย่างเดียวเลยของแถมนะคะ ก็คือเป็นทาสการตลาดมากๆ แต่ถามว่าพวกนี้เราได้ใช้ไหม ไม่รู้ แต่เราจะมา review อันนี้ให้ดูค่ะ อันนี้เป็น Neo Glow นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Glow นะ เพราะว่าเราใช้หน้าแห้ง เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราใช้ Match น่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือที่คนชอบ review ก็คือสีเขียวใช่ไหม แต่ว่าเราจะมา review สีชมพูให้ดูนะ ก็คือแบบนี้ ก็คือเปิดออกมาก็มีตลับแล้วก็มีพับของเขา ก็คือส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคแพ็กเกจดูดีนะคะ เราจะแท็บให้ดูครึ่งหน้านะ ก็คือคนบอกว่าปกปิดมากๆ ก็คือแบบ มาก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 ๆประมาณนี้ จะทำให้ดูนะ คือส่วนตัวเหรอชูคิดว่ามันขาวอะแต่ว่าถามว่าปกปิดไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคน คือถ้าใครแบบอยากแบบ ไม่ต้องปกปิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ออกจากบ้านแบบรวดเร็วอะก็ได้อยู่นะ จะทำให้ดูครึ่งหน้า ความแตกต่างก็คือขาวขึ้นมาเลย แต่ถามเราชื่อคือมันก็ไม่ได้ปกปิดอย่างที่ ใน review ที่เราชื่อไปดูมานะคะ คือสิ่งที่ได้คือความขาวถูกไหม แต่ถามว่าปกปิดไหม ก็ยังเห็นกระ ยังเห็นแบบใต้ตา ยังเห็นทุกสิ่งอะแต่ว่าหรือว่าเราหน้าเราแย่มากเนาะ หน้าเราอาจจะแย่มากก็ได้นะ อ่ะ ก็คือแบบถ้าใครแบบอยากวันสบายๆเบาๆไม่มีอะไรนะคะ ก็เป็นแบบนี้ ยังเห็นกระ ยังเห็นแบบรอยด่างดำอยู่นิดๆอะไรเงี้ย ก็ไม่นิดอะก็เห็นนะทุกคน แต่มันคือมันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น ก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง ตามภาพเลยค่ะทุกคน ก็คือหน้าเราก็ดีขึ้นมาแหละ แต่ว่าถามว่าปกปิดขนาดนั้นไหม เราจะคิดว่าไม่นะ ก็ยังจะต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่นะ
No.
หรือว่าแบบ หน้าเรามันคุณภาพไม่ดีเหมือนบล็อกเกอร์คนอื่นเขาเราจะมาลองเทียบให้อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้เป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะ พี่สะใภ้ซื้อมาให้นะคะ ก็คือรูปลักษณ์เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน มันเป็นแบบคุชชั่นที่เราไม่เคยเจอ ปกติอะเราจะใช้ The Face Shop นะคะ ส่วนตัวคิดว่าชอบ The Face Shop มากกว่า เพราะว่า The Face Shop ปกปิดมากกว่า แล้วก็แบบน่ารักอะแต่ว่าเราคิดว่าอันเนี้ยมันกลืนไปกับผิวนะ ข้อดีของเขาคือกลืนไปกับผิว อันนี้เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งก็ดีแหละ แต่แค่มันไม่ดังที่เมืองไทยนะคะ ลักษณะของเขามันเป็นแบบนี้ทุกคนปึ้ง มีอันนี้ด้วยอะ แต่ว่าใช้ไม่เป็นอะแล้วพี่สะใภ้บอกวิธีการใช้แล้ว แต่ว่าเราลืมนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบไว้ใต้ตาหรือว่าไว้ correct จุดต่างๆนะคะ ก็จะมาลองแท็บให้ดูนะ
ทุกคนความแตกต่าง มาแหละ
อันนี้เหมือนน่าจะแบบไม่ค่อยเหมาะกับการลงเบสก่อนเนาะ คือปกติเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่ว่า อันนี้เราลงเบสก่อนหรือเปล่าไม่รู้ เขาก็เลยดูแบบ เปียกไปนิดนึง หรือเราใช้เยอะ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนให้ดูนะคะ ความแตกต่าง ทุกคนดูว่าความแตกต่างแตกต่างกันไหมเอ่ย อันนี้กับอันนี้ คือส่วนตัวคิดว่าฝั่งนี้จะวาวกว่าเนาะ อันนี้ก็คือไม่ได้วาวมากนะ คือถ้าเกิดว่าแบบใช้ไปสักพักหนึ่งอะ มันก็จะไม่วาวค่ะทุกคน มันก็จะแห้งไปกับผิวอะ คือส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบความปกปิดมากๆอะ เราชอบอันนี้ มากกว่า The Face Shop นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยถ้ารออีกสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มแมทอะ ก็ดีเหมือนกันสำหรับเราชื่อนะ อันนี้คือเหมาะกับการเติมค่ะ คือไม่ได้เป็นการลงอันแรกแบบแล้วออกจากบ้านเลย เพราะว่าเราชื่อค่อนข้างมี อะไรที่จะต้องกบเยอะนะคะ ก็คือเช่นแบบใต้ตาของเรา แล้วก็แบบมีกระมีฝ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะคิดว่าอันเนี้ยมันไม่เพียงพอ หรือว่าเราใช้ไม่เป็นอะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันปกปิดมากๆอะไรเงี้ย แล้วมีวิธีการก็บอกกันหน่อยนะ คือส่วนตัวก็ประมาณเนี้ย คือมันก็เหมือนกันอะ ไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากแบรนด์อื่นเท่าไหร่ ต่างไหมทุกคน ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยว่าแบบมันต่างกันไหมสองข้างอะก็ เฉยๆอะ คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหมือนในที่เขา review กันขนาดนั้นไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่ว่า ประทับใจของแถมมาก คุ้มมาก ก็เลยไม่โกรธไม่เคืองแต่อย่างใด คือถ้าโปรแบบเนี้ยซื้อได้ทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าซื้ออย่างเดียว ราคานี้เราซื้อก็เฉยๆนะคะ พอถึงตอนนี้ค่ะทุกคน บ๊อบบี้บราวน์ของเราก็จะเริ่มเห็นสีขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เราฉันไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าเราคิดว่ารอไปสักพักนึงมันก็จะเริ่มเห็นสี แต่เราจะมาลองทำให้ดูก็คือเวลาที่เราผสมสีกับสีอื่นค่ะ ก็คือวันนี้จะใช้เป็นก็คือเป็น Chanel เนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสีที่แบบไปทำงานได้ทุกวันเบอร์ 97 นะคะ ที่บอกก็คือเราแค่ทาลิปของเขานะคะ แล้วเราก็มาเติมสิ่งที่เรามีเองก็ได้เนาะ การช็อปครั้งนี้ คือ Bobbi Brown เราจะดูมาครึ่งปีได้นะคะ ก็คิดว่าคุ้มแล้วแหละ Bobbi Brown พอใจมากๆ แต่ว่า Laneige อะคือคาดหวังไว้มากกว่านี้นิดนึง ก็ไม่แย่ ก็คือโอเคเหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้เผื่อใครอยากไปซื้อนะคะ ก็ลองดูได้ เราชูก็มา review ให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบพลาด 11.11 ไปก็ไปลองดูโปร ต่อๆไปนะคะ ว่ามันจะแบบ พิกัดมากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อเขามีอีกฟังก์ชันหนึ่งทุกคนก็คือแบบว่าแปะหน้าแล้วไม่ติดมาร์กใช่ไหม อันนี้จะมาลองทำให้ดูนะคะ ก็คือฝั่งนี้ อันนี้ไม่ติดจริงๆทุกคน คือทำมาดีที่เราจะบอกคือเขา glow แต่ว่าเขาไม่ติดนะคะ ก็คือเหมาะกับการที่แบบว่าเราแต่งหน้าแล้วก็แต่งหน้าเสร็จนะคะ เอาอันนี้มาทับอีกรอบนึงเราจะคิดว่าเหมาะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบอย่างเดียวเสร็จเลย เราจะคิดว่าอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เราเพราะว่าใต้ตาเรายังมีอยู่นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเผื่อจะได้มี review อย่างอื่นนะ เผื่อใครอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะมีของมา review พอดีก็จะมา review ให้ดูนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ 再见。